ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงนี้ของรายการค่ะ เรายังเกาะติดกับข้อมูลของ Jupiter RC กับอาจารย์กัมพลค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ สัปดาห์ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องจุดเด่นของ Jupiter RC เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราจะไม่พูดเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ feeling ในการขับขี่ ความรู้สึกในการที่เราคล่อมมันการขี่มัน
ครับ
เห็นบอกว่าตัวนี้ไม่ธรรมดา
ใช่แล้วนะครับ
ไม่ธรรมดา
ตัวนี้เนี่ย พื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยมาจาก Spark 115i ก็จริงนะครับแต่ว่ามันถูก ดัดแปลงถูก tune up ขึ้นมาใหม่นะครับให้มันมีพลังมากขึ้นกว่าตัว Spark 115i พอสมควร
จะใช้คำว่ามันจี๊ดจ๊าดขึ้นกว่าเดิมไหม
นะครับ ใช่แล้วนะครับมันถูกปรับอัตราทดใหม่เพื่อให้สอดรับกับการขับขี่แบบรูปแบบสปอร์ตนะครับตัวนี้เนี่ย แรงม้าเนี่ยนะครับที่ลงพื้นเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับตัว Spark 115i เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 8.6 แรงม้า
ค่ะ
รุ่นนี้เนี่ยหลังจากที่จูนมาแล้วเนี่ยได้มา 9.9 แรงม้า
9.9
ม้าเพิ่มมา 1.3 ตัวครับไม่ธรรมดาเลย
โอ้ มีม้าเพิ่ม
นะครับมีมาเพิ่มนะครับจากการปรับแต่งในเรื่องของอัตราทดนะครับแล้วก็เรื่องของระบบประจุอากาศ ประจุ ID เข้าไปนะครับเรื่องของฝาสูบอะไรพวกนี้ก็มีการปรับปรุงขึ้นมานะครับเพื่อให้สอดรับกับการขับขี่แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
คือพูดได้ง่ายว่าบิดตรงไหนไปตรงนั้น
บิดตรงไหนไปตรงนั้นนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับแรงบิดที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วมันให้ความนุ่มไหม
แน่นอนฮะรถ Yamaha นะครับทุกอย่าง Yamaha เนี่ยไม่ใช่ใส่เกียร์แล้วก็ตกกระตักกระตกกระตักนะครับถ้าลองสัมผัสเนี่ยตะกี้ ผมเห็นพี่ลินแอบขี่มานะครับ
มีนิดนึงบ้าง
มีนิดนึงนะครับเป็นไงฮะเวลาขี่แต่ละเกียร์
รู้สึกนะคะตั้งแต่เริ่มสตาร์ทพอตั้งแต่กดลูกกุญแจเข้ามาแล้วเสียงมันให้ความแบบพลังมากเลย
ครับเสียงมัน
รุ่นนี้มีพลังพอสมควรและที่สำคัญ
จะใสๆ
แล้วพอแตะบิดนิดเดียวไปตามมือ
เนียนๆขับไปตามมือ
แล้วไม่กระชากนะเพราะโดยปกติถ้าบอกรถแรงมันต้องมีแรงกระชากตามมาแต่อันนี้ไม่เป็น
ครับ ครับ ครับ
นุ่ม
นุ่มครับเพราะว่า
แต่แรง
ในเรื่องของระบบคลัตช์นะครับการออกแบบเครื่องยนต์เนี่ยนะครับระบบการตัดต่อกำลังในเครื่องยนต์เนี่ยระบบคลัตช์เนี่ยตอนนี้เนี่ยทาง engineer ของ Yamaha Motor ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากออกแบบรถแรงมาออกแบบรถที่มีกำลังสูงๆมาแต่ขี่แล้ว ไม่สบาย มันก็
ใช่
ไม่ใช่อะนะครับ
มันฟิลมันไม่ตอบโจทย์มันเหมือนกับแบบตึกตักมันมีแบบเหมือนแรงสะดุดอยู่นิดหน่อย
ฮะ ครับ อันนี้รถใช้ในเมืองนะครับไม่ใช่รถในสนามรถใช้ในเมืองเนี่ยเวลามีรถติดมีอะไรเราต้องยกคันเร่งต้องผ่อนคันเร่งต้องอะไรพวกนี้ถ้าไปกระชากโคกโคกกระชากตกตักตกตักเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วมันก็ไม่อยากจะขี่รถคันนั้นไป
คุณ มันเหมือนกับว่าแรงแล้วต่อเนื่อง
แรงและต่อเนื่องเวลาขี่
มีความ smooth อยู่ในตัว
smooth ไปเรื่อยมันก็จะสนุกกับมันแล้วก็ขี่สบายแล้วก็จะรู้สึกไม่เหนื่อยไม่ล้า
เมื่อกี้เห็นมีลองอยู่นิดนึง
ครับ
อาจารย์บอกว่าตบเกียร์สี่ดู
ครับตบเกียร์สี่แล้วก็ออกตัวไปเลย
ตบเกียร์สี่ดู เป็นที่อื่นไม่ได้นะคะเพราะว่าเกียร์สี่มันคือเกียร์สุดท้ายที่กำลังจะขึ้นไปสู่เกียร์ใหม่แล้ว
ครับ ส่วนใหญ่เกียร์สี่นะเราเรียกกันว่าเกียร์ overdrive นะครับก็คืออัตราทดเนี่ยมันจะเป็น1ต่อ1เลยนะครับกับเครื่องยนต์แล้วก็ส่งผ่านระบบส่งกำลังมานะครับ
ใช่ มันโหลดลงแล้ว แต่เมื่อกี้มันส่งนะคะอาจารย์
ครับก็คือมันก็ไปของมันได้เรื่อย
ตบเกียร์สี่ให้เรียบร้อยแล้วลองให้พัชรินลองบิดดูพัชรินก็ไปตามมือได้เหมือนเกียร์หนึ่ง
ๆครับ ครับขี่เป็น GT เลยใช่ไหม
กำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่าความจี๊ดจ๊าดของมันเนี่ยแนว
<laughs> ครับ
GT เลยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะ
แต่ด้วยรูปแบบรูปทรงของมันเนี่ยมันลู่ลม
ครับแบบมีเกียร์
ในแนวของ
ครับ
Spark
ในแนวของ Spark นะครับ
คราวนี้เนี่ยอาจารย์ข้อดีของมันนี่ค่อนข้างเยอะนะ
ครับครับ
โดยเฉพาะเกียร์เนี่ยมันสามารถตบเกียร์สี่แล้วก็บิดได้เลย
บิดไปเลยครับ
ไม่ต้องไปตบเกียร์ก็ได้ถ้าคนรำคาญ
ถ้าคนรำคาญก็ปกติขี่เกียร์3ก็ขี่ได้ทั้งเมืองละ <laughs> นะครับถ้าขี่ในสภาพจราจรรถติดๆเนี่ยไม่ต้องไปขี่เกียร์1เกียร์2เอ้ย รำคาญใส่เกียร์3แล้วก็ไปลากไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะอัตราทดเกียร์เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้อย่างนั้นนะ
ลากไปได้เรื่อยๆเลย แบบนั้นเลยนะคะถ้าเกิดขยันหน่อยก็จะตบเกียร์หรือว่าอยากจะเล่นโค้งหรืออะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ ก็ถ้าจะใส่โค้งเข้าโค้งก็ใช้เกียร์ช่วย
คราวนี้ ช่วงของการทิ้งโค้งเนี่ยมันทิ้งได้ขนาดไหนจัน
ก็ยันติดแหละครับยันสุดระยะขอบของยางนะครับครับผม
แล้วที่สำคัญก็คือ ตรงขาเหยียบของ
พักเท้ามันสามารถลบขึ้นมาได้ด้วยนะครับ
โอ้โหมันช่วยให้คนขี่
ครับ
สนุกไปกับการโค้ง
ครับไอ้ ขาพักเท้าแบบที่พับเก็บได้พับหลบโค้งเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในรถสปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น R15 Exciter มีเนาะ
ใช่ใช่ เขามีให้
Exciter มี R15 R3 อะไรพวกนี้ก็จะ
อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกัน
เป็นลักษณะ อันนั้นก็จะเป็นสายพันธุ์สปอร์ตแต่เป็นสปอร์ตน้องเล็กสปอร์ตครอบครัว
อันนี้ไม่แปลกใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ใช้ Spark มันติดจริงๆนะ
<laughs> ครับ
แล้วเวลาที่เขาพูดถึง Spark แล้วเขาจะติดปากมากเลยเขาบอกขี่อะไรไม่มันเท่า Spark
ครับครับ
ความมันของมันเนี่ยอยู่ตรงไหนอาจารย์
ด้วยรูปทรงเลยฮะในตำแหน่งท่านั่งเลยนะครับ Spark นี่คือมีเอกลักษณ์ประจำตัวเลยนะครับ Spark ก็คือ Spark ท่านั่งของ Spark รวมถึงจูปิเตอร์ตัวนี้บิดมาจาก Spark เมื่อก่อนนะครับ
บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ถ้าอยู่ในมาเลเซียขายดีมาก
ขายดีมากขายดีมากนะครับ
เพราะจริงๆแล้วตอนที่พัชรินไปกับรถใหญ่บิ๊กไบค์แล้วก็ไปดู MotoGP เนี่ย
ครับ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เห็นมากๆวัยรุ่นชอบขี่
ในถนนเนาะครับ
ใช่ในมาเลเซียเนี่ยวัยรุ่นชอบขี่มาก
ครับ ครับ
ถือว่ามีกลุ่ม ใหญ่พอสมควรนะ
ครับนั่นแหละครับหลังจากที่พี่ลินถ่ายทอดภาพพวกนั้นออกไปเนี่ยก็มีกระแสเรียกร้องกลับเข้ามา
ใช่ไง
ครับ
จริงๆเพราะว่ารับโทรศัพท์กับมือและที่สำคัญนะอาจารย์คะเรื่องของ feeling ของการขับขี่เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันในรูปแบบไหน
ตัวนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของจี๊ดจ๊าดตั้งแต่ออกตัวนะครับเพราะฉะนั้นใช้เมืองในเมืองดีมากแล้วน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ราคาไม่หนักมาก นะครับ
สมมติ
ครับ
ราคาอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่
ก็ 40,000 ปลายๆ
40,000 ปลายๆ
40,000 ปลายๆ
กับสิ่งที่
ครับ
Yamaha มอบให้แบบเต็มสูตรแบบนี้
ครับสิ่งที่ได้มา
ในรูปแบบของ Spark
ครับ
แต่มีอารมณ์ของ Racing
ครับเป็นรุ่นใหม่ Jupiter RC ครับ
บอกได้เลยคุณผู้ชมคุ้ม
ครับคุ้ม
ประหยัดน้ำมันด้วย
ครับอ๋อลืมบอกพี่ลินไปรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นล้อแม็กมาจากโรงงานเลย
อ้าวเหรอ
นะครับเป็นรุ่นล้อแม็กมาจากโรงงานเลยนะครับ
ไม่ต้องไปใส่ option เพิ่มว่ารุ่นนี้อย่างนี้ต้อง
ไม่ใช่นะครับมีรุ่นเดียวเลย
เหรอมันแต่งให้เรียบร้อยแล้ว
แต่งเป็นล้อแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อู้หล่อนะเนี่ย
ครับครับ
แล้วต้องถามอาจารย์หน่อยพูดถึงแนวแต่งนิดนึง
ครับ
ถ้ารุ่น Jupiter RC แล้วถ้าวัยรุ่นเขาใช้เนี่ยเขาอยากจะปรับแต่งอะไรปรับแต่งอะไรได้บ้าง
ขึ้นอยู่กับเจ้าของเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูบลูกสูบเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้สามารถปรับแต่งได้ นะครับก็ถ้าจะพูดมากไปมันก็
มันก็ไม่ดีเพราะว่ามันมีระยะประกันอยู่
<laughs> ครับมันมีระยะประกันอยู่นะครับ
ถ้าคิดจะแต่งรถในช่วงของที่กำลังเพิ่งซื้อไปก็ต้องทำใจว่ามันหมดระยะประกันโดยอัตโนมัตินะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
แต่ถ้าจะแต่งก็บอกว่าไม่ได้บอกแต่งไม่ได้แต่งได้
ครับ ครับ
มีแต่งได้หลายจุดด้วย
ครับ
สัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาพูดเจาะลึกกันเรื่องของเครื่องยนต์ของ Jupiter RC กันว่าเครื่องยนต์ข้างในเป็นอย่างไรบ้างอาจารย์ต้องมาแกะให้ดูด้วยนะ
ครับผม ได้ครับยินดีครับ
ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ